สวัสดีครับ มาพ้อกับบ่าวบรรลุอีกแล้วครับ กับบรรยากาศตอนแลงครับ ของวันอาทิตย์ที่ 8 ครับ เดือนพฤศจิกายนครับ ปี พ.ศ. 2567 ครับ เวลาอยู่นี่ก็ 16 นาฬิกาพี่น้อง บ่าวบรรลุพาเลาะนำท่งนำท่าครับ สำหรับแลงนี้ ลมเย็นสบายครับพี่น้อง ลมแฮง ทางบ้านพี่น้องเป็นไดน้อครับ ลมแฮงบ่ ลมหมดมื้อหมดเว็นเลยครับมื้อนี้ อากาศดีครับ นำท่งนำท่า อากาศเย็นสบายครับ บ่าวบรรลุพาเลาะเบิ่งครับ กับช่วงบรรยากาศ 4 โมงแลงครับ ฝากด้วยครับ ฝากกดติดตามช่องบ่าวบรรลุตากแดดด้วยครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามแล้วครับ ก็ขอบคุณหลายๆ เลยครับ 660 กว่าท่านครับ ก็ขอบคุณครับ บ่าวบรรลุก็บ่มีหยังให้แล้วครับ ก็สิเก็บบรรยากาศให้เบิ่งครับ บรรยากาศนำท่งนำท่าครับ อากาศเย็นสบายพี่น้อง สำหรับแลง ยอดวิวก็บ่หลายดอกครับ หลักสิบหลักร้อย ก็มีกำลังใจจากผู้ที่เข้ามาติดตามนี่แหละครับ เพิ่มเข้ามื้อละคนสองคนอยู่ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ นี่กำลังใจจากพี่น้องนี่นะ บรรยากาศนำท่งนำท่าครับพี่น้อง บ่าวบรรลุพาเลาะเบิ่งครับ ช่วงบรรยากาศตอนแลงครับ 4 โมงแลงครับ อากาศเย็นสบายพี่น้อง สำหรับแลงของวันอาทิตย์ที่ 8 ครับ เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2567 ครับ เวลาอยู่นี่ก็ 4 โมงแลงพี่น้อง บ่าวบรรลุพาเลาะเมืองครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องบ่าวบรรลุตากแดดด้วยนะครับ ก็สิถ่ายบรรยากาศนำท่งนำท่าให้พี่น้องเบิ่งทุกเช้าทุกแลงนะครับ สิพยายามถ่ายให้ได้ครับ ก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามเราด้วยครับ สำหรับ 660 กว่าท่านครับ ขอบคุณครับ ก็ได้แรงบันดาลใจจากพี่น้องนี่นะ ผู้เข้ามาติดตาม ผู้ยังบ่ทันติดตามก็กดติดตามให้ด้วยครับ ยอดวิวกันหลักสิบหลักร้อยครับ บ่เกินนี้จักเทื่อ บรรยากาศของตอนแลงของวันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์ที่ 8 เวลาอยู่นี่ก็ 4 โมงแลงครับพี่น้อง บ่าวบรรลุพาเลาะเมืองให้เมืองครับ อากาศลมแฮงครับ แลงนี่ ลมแฮงอยู่พี่น้อง บ้านพี่น้องเป็นไดน้อครับ ลมแฮงบ่ครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ผู้ที่ยังบ่ทันได้กด ขอบคุณสำหรับผู้ที่กดติดตามแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ